<laughs> พอปอ ไอ
ต้นพอกินเราด้วยเนี่ย
<laughs>
อยู่บนพื้นเหรอมักนะ
มักมัก
มัก
อันที่ได้รู้นี่ไล่สดหรือ
ไปเบิ้งนะ
ว่าเมื่อย
ว่า
ไล่สดไปเลย
บ่ล่ะเลยบ่เมื่อยบ่ล่ะเลยสิ
เมื่อยล่าแต่มันสนุกนะมันมีความสุขนะมันลูกเต้า
คิดว่า สิได้ไป
อ๋อ
เอาช่องยูทูบมา
ไอ้ตอนที่ผมแข่งที่เนี่ยไป
บ่
เป็นเพจของไม่จอด
เรียนของเพจ
ไลฟ์สามช่วงเนี่ยตอนที่ตื่นเนี่ยไลฟ์สามช่วง
ผมมีเบิ้งผมมีเบิ้งนะ
เบิ้งได้เลยครับผม
เอา
แล้วว่างๆผมนี่ไปตัดเป็นเพลงเป็นเพลงเป็นเพลงมาลงอีก
ได้
ที่ไทยประดิษฐ์
ไอ้ส่ง
มาแนะนำตัวแนะนำวงในท่านี่ เอาไอ้อ้ายแนะนำตัวแน่จ้ะ
ไอ้
อ้ายก่อน
ลูกชาย
แนะนำตัวแนะนำวงเลยจ้ะ
ผมชื่อ ไออาจารย์นี่ดีครับมือเบส
มือเบส
มือกลองได้ทุกอย่างผมเป็นโปรดิวเซอร์พร้อมแต่งเพลงพร้อมครับ
โอ้ โอ
มีช่อง
้
YouTube พร้อมพานุวัฒน์ผมยิ่งเด้อติดตามช่อง YouTube ผมนะครับ
โอ้
ครับผม
เพิ่นมีช่อง YouTube พร้อม
มีช่อง YouTube พร้อม
ช่องไหนครับ
เฮ็ดเพลงพร้อม
ผมเป็นนักแต่งเพลงผมเป็น
ครับผม
ของแท้หรือว่าเลขอย่างไร
โปรดิวเซอร์ผมเล่นดนตรี
ว้าว
พี่โน่
โชคดีแล้วบอ
ครับ
โชคดีแล้วบอ
ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์
แล้วก็
ใช่แมนครับ
เป็นครูเพลงที่ผมแต่งเพลงให้คนน่ะอยู่ใน
อืม
YouTube มีหลายเพลงอยู่ครับแต่ว่า
อ๋อ
มีเจ้าบ่าวสำรองของณัฐพลบุญศิลป์แล้วก็มี
44
ไอ้
ขอบคุณครับ
ณัฐพลบุญศิลป์เป็นเพลงครูเจ้าบ่าว
47
ซี
สำรองณัฐพลบุญศิลป์กับน้ำตาลไฟแตกบั้งไฟแตก
ไม่ไทยพาณิชย์
แล้วก็เห็นหน้าทั้งไล่
อ๋อ
92
ไอ้กับมีแห้งของณัฐพลบุญศิลป์ครับ
20
โอ
ผม้เฮ็ดให้หลายคนอยู่
โอ้ยหลายเพลงเลย
แปดร้อยนะคะ
แต่ว่ามัน
เดี๋ยวต้องไปหาฟังด้วยเนี่ย
หลายครับ ผมจำไม่ได้ดอกมันหลาย
<laughs> เดี๋ยวต้องไปหาฟังตัวเนี่ย
ผมเป็นครูเพลงแต่ว่าผม บ่มักยุ่งสั้นผมบ่มักยุ่งสิผมบ่มักไปเฮ็ดอิหยังแบบ
แมน
ต้องไปนั่งอู้จังซี่นะผมเอาผมบ่มักไปจังซี่
อืม เนี่ยแบบนี้ แบบอ้าว <laughs> ตกใจ
น้องบักลายเล่นดีเล่นดีเล่นกีตาร์เล่นคีย์บอร์ดดี
<laughs> นี่อาจารย์ลูก
เพียงแต่น้องเพิ่นบ่ทันเก็บลิขสิทธิ์บ่ทันจักงานซื่อ
เก็บประสบการณ์
แต่งานหน้านี่แจ๋วเลยงานหน้าแจ๋ว
ได้ครับต้องสักงานสองงานเนาะ
ผมแล้วผมรู้ว่าน้องเป็นคนที่อยากเล่นนำผมแต่น้องยังบ่รู้จัก
ยังไม่รู้จังหวะ
ใจอยากเล่น
ยังจังหวะยังไม่ได้กัน
เออ
เอ้ยมันนึก แกอยากเล่นแกอยากเล่นนำแต่ว่าแกยังบ่
จังหวะอีกสักนิดนึง
ฟังเพลงฟังเพลงก็บ่ได้
สักเที่ยวสองเที่ยว
เก่งแล้ว19ปีเนี่ยเก่งแล้ว
17
17 เองจ้ะ
17ปีเก่งแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ย41ก็ยังได้แค่นี้เลย อะไรที่
มาได้เพลงเยอะ
อะไรที่ชอบเรียนไปเก็บไป
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
บ่ผิดกฎหมายเฮ็ดไปแล้วก็บ่เดือดร้อนไปเฮ็ดไป
การใช้ครับ
กลับแล้วนะคะทุกคนกลับแล้วนะ
แม่นครับ
หัวหน้าวง
กลับแล้วนะครับสวัสดี
นั่นแบนครับ
เดี๋ยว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 
ครับแล้วเจอกันเดี๋ยวแป๊บนึง
นั่นแบน
เดี๋ยว
ให้ถ่ายคลิปแป๊บนึงถ่ายคลิป
อันนี้นางเอก
ไอ้ นางเอก
ไอ้ นางเอกปะชะดะนางเอกปะชะดะ
นี่น้อง
ฝากวงเลยจ้ะ
ฝากพวกใหม่นะครับนั่นแบนครับงานเลี้ยงงานปันไม้งาน ร้านเบียร์กันงานร้านเบิดเบิดเบิดครับเบิด
เอองานเบียร์เมื่อทุกงานเนาะ
งานรถแห่
ไอ
อะไรไหมครับ
ติดต่อทางใดค่ะ
งานหน่อยงานเพราะว่าจะเป็น
ได้
สไตล์ติดต่อทาง
ฝากน้าโนนไว้นะครับเพราะว่าจะเป็นงานหน่อยงานใหญ่งานไกลงานกลางงานฉลองศาลาบุญปั่นเขากี้กินพีกินน้ำบวชลูกบวชหลานบวชบือบอกแตง
โอ้ยบวยบักเอื้อบักแตงพร้อม
ขึ้นบ้านเก่าเผาบ้านถิ่นเยี่ยงแม่ตายขายกล้วยพอเท่าได้เบิดครับไปได้เบิด
ปลาผัวอย่างพวกนี้ก็เล่นได้เนาะเออเนาะ
ดีแนว
ฝากเพจพวกนั้นแบนนะครับติดต่องานกับเบอร์โทร0970642858นะครับเด้อครับผมขอบคุณครับ
อ๋อนาโนน แบน
น้องสาวน้องฟ้าใส
อ่ะ
นักร้อง
สวัสดีค่ะชื่อฟ้าใสนะคะ
ลูกสาวลูกสาว
ก็เป็นศิลปินนะคะ ก็สำหรับท่าน ใครที่อยากติดต่องานนะคะ กับวงพวกเราหรือว่าน้องฟ้าเองนะคะ ก็สามารถติดต่อทางพี่ๆเขาได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อทางผมได้เลยแล้วกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ
ฝากทางติดต่อหน่อยค่ะ
ทางติดต่อนะคะก็จะเป็นแอปฟ้านะคะ ก็จะชื่อฟ้าใสสิทธินิสานะคะ แล้วก็ส่วน TikTok ก็ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ฟ้าใสสิทธินิสานะคะ
เพราะว่าถ่ายคลิปสวยๆถ่ายคลิปสวยๆไว้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> กลับแล้วเหรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีขับรถดีๆจ้า
กลับแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขับรถดีๆค่ะขับรถดีๆค่ะ เอาจานนักร้อง
ครับผม
โอ้ยอยู่มุมมืดแท้นี่
น้ำยาล้างหัวเทียครับผม อ๋อเหรออันนี้
โซสลักครับ น้ำซาน้ำซา
น้ำชาน้ำชาครับ
กันลูกว่า
เออน้ำซาน้ำซา
ถ้าเกิดว่ากินไม่ได้แล้วครับผมต้องกินจังหน่อยครับผมนะ
ติดลิขสิทธิ์
อาจารย์แนะนำตัวหนะคะ
ขอบคุณหลายครับผม
เดี๋ยวเราก็สิไปนั่นเองเดี๋ยวเราก็สิ
ผม รัฐครับรัฐ เฟซบุ๊กรัฐไทยนรัฐครับผมครับนะฮะการติดตามมาแล้วกันนะครับกับวง
อ่า
อันนี้ก็มีเพลงอันนี้ก็มี
นาโนนะครับเนาะ
อันนี้ก็มีเพลงแต่
เพลงเป็นของเจ้าของครับเพลงของเจ้าของ
โอ้เสียงนักร้องเสียงดีดี
นักร้องอัด
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
นักร้องอัดเพลงคือกันมีซิงเกิลคือกันครับ
อ๋อไอ
แต่บ่ดัง
ฝาก
บ่ดังดอกผมเฮ็ดเล่นซื้อ
ฝากไอช่องทางติดต่อหน่อยจ้ะ
เฟซบุ๊กนะครับแล้วรัฐชัยธนารัตน์บัวนาคครับผมนะฮะติดตามได้ครับผมนะฮะครับผมขอบคุณหลายนะครับผม
ค่ะทุกช่องทางเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ ทายแล้วทายแล้ว
สวัสดีครับผม อาร์ตี้นะครับเด้อมือกีตาร์นะครับมือกีตาร์ที่เล่นสมที่สุดในประเทศไทยครับ ครับฝากเนื้อฝากตัวนาโนนแบนนะครับเด้อ
ค่ะฝากนาโนนแบนเนาะ
อันนี้ที่จะเขาบ่เว้าหลายเขาบ่เว้าหลาย
สมครับ
<laughs> บ่บอกไร
ให้นี่กินเหล้าเนี่ยครับพ่อครับผม
อ๋อกินเหล้าอย่างเดียว
อันนี้มือกลอง
อันนี้มือกล่องโอ้ยมือกล่องตีมัน สวัสดีค่ะ
โอ้ยฮ้อนครับฮ้อน ยางฮ้อนเลย
<laughs> เดี๋ยวไปข้างนี้ดอกแสงมันค่อยสีดี นี่
มันอยู่หรอกครับนาเหลี่ยมยบ
ฝากแน่ค่ะ <laughs> เสื้ออาจารย์ยังค่ะเนี่ย
ซื้อเล็กครับ
ซื้อเลขอาจารย์เล็กมือกลองเนาะโอ้ยตียังมันเละมือกลองอ่ะ
ครับ ยังบ่ทันมันหรอกครับมือนี้มือแรก
<laughs> อยู่
อีก3 มือมัน
ไอ อาจารย์มีเพจติดต่อมีหยังบ่จ้ะ Facebook อีหยังพวกเนี้ยจ้ะ
มีครับ
ฝากเลยจ้ะ
เพจไอเพจสลาวุธพิราชัยครับ
ข นาดมือแรกยังตีกลองนั่นเลยสัก
พิมพ์เข้าไปเลยสอสลา
ภาษาไทยเลยเนาะ
รอเรือรอลิงสลา
เป็นภาษาไทยเลย
แม่นครับ
บ่ได้จับ
เข้าไปก็เจอเลยล่ะมือกลอง
แม่นครับ
สุดยอด ไฟลุกเลยล่ะมือกลองคนนี้ <laughs> ฝาก
ลงมือครับ
นาโนนแบนพร้อมนะ
ครับ
วงนี่สุดยอดเลย วงนี้สุดยอดเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกไส้เจ้าของก่อนบัดนี้ <laughs>
ไปไหนเดี๋ยวบัด
เป็นไงบ้างคะผม ม่วนบ่ลูก ม่วนคัก <laughs> เพลงไหนบ่ได้ก็ซุยๆเอา
อะไรอ่ะ
สวยอยู่สวย
<laughs> ซุยๆเอาเพลงไหนที่ได้ก็ใส่เต็มที่เนาะ มันเป็นประสบการณ์เนาะลูกเนาะเอาฝากเพจนะลูก
ขอมือคีย์บอร์ด
อ๋อมือคีย์บอร์ด แล้วก็มีอะไรอีกลูก
เพจปอมือคีย์บอร์ด YouTube ปอมือคีย์บอร์ด IG ปอมือคีย์บอร์ด TikTok ปอมือคีย์บอร์ดครับเพจเป็นภาษาไทยปอมือคีย์บอร์ดครับเฟซYouTube IG TikTok เป็นภาษาอังกฤษครับ PHOR และตามด้วยคีย์บอร์ดครับ ฝากติดตามต่อไปนะครับ ว่าปอจะไปเล่นงานไหนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ฝากวันที่ 26 นี้นะคะ <laughs> งานคีย์บอร์ดแทน <laughs> แถวระยอง ฝากมาให้กำลังใจปอมือคีย์บอร์ดด้วยนะคะ
บ่มี
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มันสิว่าง กระเดื่องมันสิว่างให้เบียดโชเฟอร์ ดึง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 กันว่า